สติที่เราใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย มันจะมีระดับ มันเป็นระดับโลกียะ คือใช้ในการดำเนินชีวิต อยู่ทุกวันทุกวัน แล้วก็พัฒนาได้ สติก็จะพัฒนาได้ขึ้นไป เป็นสัมมาสติ สัมมาสติก็คือการไปเห็นความจริง มีสัมมาทิฏฐิ อันนั้นก็เรียกว่าพัฒนาเป็น โลกุตระ เหนือโลก ทุกคนมีความสามารถที่จะพัฒนาสติให้ไปถึงโลกุตระได้ ไม่มีข้อยกเว้นเลย เรามีสตินี่แหละ เราเห็นความคุกรุ่นขึ้นมาในใจเนี่ย แล้วพอเราเห็นอย่างนี้ปุ๊บนะ มันหายไปเลย ความโกรธมันหายไปเลย มันไม่ต้องมีก็ได้ อ๋อ อัศจรรย์มากเลยอ่ะ แปลกดีนะ คนเรานี่เป็นอย่างนี้ได้ด้วย มีเวอร์ชั่นใหม่ ลองดู ลองดู มีสติดีๆ คอยน้อมใจเข้าไปดู ดูใจตัวเอง ดูสถานการณ์ ดูสภาพการในจิตใจตัวเอง อย่าให้มันไปอยู่เกลือกกลั้วกับอกุศล มันแก้ปัญหาอะไรไม่ได้เลย มันจะยิ่งทำให้หนักลงไปอีก ปัญหามันจะยากขึ้นอีก ถ้าเราไปอยู่ตรงอกุศลเมื่อไหร่ มันมีตั้ง3กิเลสใช่ไหม โกรธที่เป็นตัวที่ชัดที่สุด เห็นชัดที่สุด ถ้าเอาตัวนี้ลงได้อย่างอื่น ตามมา โลภนี่เห็นยาก ความอยากสารพัด แล้วมันก็รู้สึกว่า เอ๊ะ มันก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอะไร ถ้าเราสะสมความอยากเอาไว้เยอะๆเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ไม่มีที่สิ้นสุดนะ แค่นี้ก็ไม่พอ มันจะอยากมากขึ้นอีก มากขึ้นอีก มากขึ้นอีก มันมีดีกรีที่มันเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆ เพราะเราสะสมไว้ ความหลงล่ะ หลงยิ่งไม่เห็นเลย เห็นยากสุด เพราะมันหลง ไม่รู้ว่าตัวเองไม่รู้ ไม่รู้ตัวเอง เพราะฉะนั้นเริ่มตัวโกรธนี่แหละ ชนะมารได้หนึ่งตระกูลนี่ก็เรียกว่า ตระกูลที่สองที่สามนี่มีหวัง อันนี้ก็พูดไปถึงธรรมะขั้นสูงที่คนเราพึงพัฒนาได้